มาดูไพ่กำลังบอกอะไรคุณนะคะ สีส้มเลย See the light นะคะ ว้าว ภายในเหมือนกำลังจะเห็นความสว่างความชัดเจนนะคะ ของชีวิต เหมือนแบบ พลังงานของเรามันเหมือนถูกบูสต์ บอกไม่ถูกนะคะ Invest in your spirit อันนี้ออกเชิง spirit นิดนึงนะคะ เชิงพวก spirit spirit guide มีการเติบโตภายในเกิดขึ้นนะคะ หลายคน เหมือนแบบ คุณ เหมือนคุณพบ เหมือนคุณเจอนะคะ แสงสว่าง เจอทางที่ใช่ หรือมันกำลังแบบว่าได้เติมเต็มอะไรบางอย่างที่ดีอะเข้ามาในจิตวิญญาณของคุณ ในชีวิตของคุณ มันมาจากภายในนะ อันเนี้ย invest in your spirit นะคะ เหมือนคุณกำลังได้เพิ่มพูน ได้เติมแบบ energy ได้เติมแบบบางอย่างเข้าไปอะภายในของตัวเอง ไพ่สวยเนาะ ไพ่มันมีสีสัน Love your body อ่ะ ขึ้นมาช่วงนี้ดูแลตัวเอง หรือคุณอาจจะเป็นช่วงที่เปลี่ยนแปลงดูแลตัวเองนะคะ กลับมาดูแลร่างกายของตัวเองนะคะ ไม่ปล่อยปละไม่ละเลยอย่างเงี้ย เกิดขึ้น แต่คุณปลอดภัยค่ะ Spirit บอกคุณว่า คุณปลอดภัยช่วงนี้นะคะ Spirit Guide ของคุณ ถ้ามันจะมีบางอย่างที่กำลังแบบไกด์คุณในสิ่งที่เกิดขึ้น กับ คลิปนี้ คุณจะเห็น ฝูงนก คุณจะเห็น นี่แหละผีเสื้อ นะคะ บางคนก็สีนี้ บางคนก็อาจจะเป็นสี ดำ ดำลาย เป็นลวดลายอะไรอย่างเงี้ยว่าไปนะคะ มาดูว่า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นมันคืออะไร Spirit Guide แต่ว่าคุณจะปลอดภัยนะคะ คุณจะปลอดภัย คุณจะโอเค คุณกำลังจะโอเคแหละ ขอใช้ตัวนี้ช่วยแล้วกัน อ่ะ คุณกำลังจะปลอดภัยนะคะ จากอะไร จากปัญหานะคะ กับความเครียดหรือทางออกที่คุณกำลังหาทางอยู่นั่นแหละนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยเหลือเกินน่ะ คุณเหนื่อย เหนื่อยกับความวุ่นวาย เหนื่อยกับภาระนะคะ คุณหาทางออก มันบอกไม่ถูกอ่ะ มันวนอยู่อย่างเงี้ยมานานแล้วนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณใช้ความอดทนเป็นพิเศษนะคะ แต่มันเป็นการอดทนที่แบบระยะยาวมากอย่างเงี้ย มาดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ถ้าหลายคนถามว่าการเดินทางเป็นยังไง การเดินทางปลอดภัยค่ะ การเดินทางโอเค แต่ สิ่งที่คุณกำลังมีปัญหาอยู่เนี่ย คุณก็จะโอเคอยู่นะ มาดูว่าปัญหาของคุณคืออะไรก่อน ปัญหาของคุณคือ self love นะคะ หลายคนมีปัญหาเรื่องเงิน แต่คุณจะโอเคเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะกำลังนำทาง หรือว่าครูบาอาจารย์ของคุณกำลังนำทางนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของทิศทางทางการงานของคุณ คุณกำลังจะมีโอกาสที่ดีมากๆเข้ามา โดยเฉพาะมันเกิดมาจากการงานนะคะ แล้วมันอาจจะทำให้เราแบบ คุณจะได้พบได้เจอเส้นทางหนทางนะคะ ทางด้านสายอาชีพนะคะ จากศักยภาพของคุณแล้วทำให้คุณได้แบบก่อเกิดชื่อเสียงหรือว่าการเงินเงินก้อนนะคะกำลังจะได้เงินน่ะ โอ้กำลังจะได้เงิน จะมีความช่วยเหลือเข้ามาค่ะคุณ เห็นไหมผีเสื้อเหมือนกันเนี่ย spirit guide ของคุณนะคะ จะเป็นผีเสื้อ กำลังจะมีความช่วยเหลือเข้ามากำลังจะได้ข่าวดีเข้ามานะคะ ช่วง timing นี้อุ้ยเลิศเนาะ แต่คุณปลอดภัย คุณจะได้รับสัญญาณ จะได้รับการนำทางที่ดี ดังนั้นช่วงนี้ก็คือเปิดใจนะคะ เปิดรับองค์ความรู้ใหม่ๆเนาะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ love love ค่ะ